นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จ สมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพุธขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบปีมะเส็ง วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงินสีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฝอฟันพอสมเพาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำเช่นเดียวกันนะครับคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและบอแหวนเลขมงคลวันนี้เลขศูนย์เลขเก้าและเลขแปด Mindset วันนี้ ปราชญ์กล่าวไว้ว่า เมื่อต้องตัดสินใจในยามวิกฤตให้เลือกเป้าหมายที่ตรงและ เร็วที่สุด อย่าใช้ความอยากเป็นตัวตัดสินใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ